สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันในช่องเซียนน้อยคนอีสานคือเก่าคือเดิมนะครับเนาะ เข้าป่าพาหาเห็ดเก็บเห็ดคือเก่าแล้วครับ เห็ดปวกมื้อนี้ ปวกใต้น้ำ ห่างหายไปหลายมื้อ เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยครับ ไปเบิ่งไปชมกันเลยครับ ว่าสิได้หลายบ่เนาะพี่น้องเนาะ ครับ เก็บเลยเนาะครับ หมู่เก่าเมื่อวานนี้เนาะครับพี่น้อง ขี้เก่าเพิ่นก่อน นี่ครับ สวยๆ ครับ ฟังพี่ครับ มาครับ ลุยต่อเลยครับ นี่ครับ อีกสองดอก อุ้ย สามพุ้นพี่น้องนี่ กล้องสั่นกะอย่าว่ากันเด้อครับเด้อ ไอ้กะมือหนึ่งถือมือหนึ่งเก็บ อุ้ย พี่น้อง พี่ ยังมีอีกอยู่ครับ พี่ดอกหนึ่ง ไอ้ยะ ตามมาก่อนครับ นี่ครับ นี่พี่น้อง ดอกนี้ พี่ครับ ดอกนี้ หัวหลุดหัวหลอนไปแล้วครับ นี่ครับ จุ่มครับ เก็บ เก็บพี่น้องเก็บ คนเริ่มเข้าป่าแล้วครับ นี่ครับ เก็บเลยครับ อุ้ย โพ่งแฮงแต่เนาะ ครับ พี่น้องเก็บต่อครับ นี่ ดอกงามเลยครับพี่ สวยๆ ครับ พี่ครับ พี่ครับ โอ้ย กลับหลังหันก่อนครับ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง พี่ครับ ดอกหนึ่ง ดอกใหญ่ๆ งามๆ เลย โอ้ มาผู้เดียวก็จักสิเฮ็ดจั่งใดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ครับ อีกจุ่มหนึ่งครับ ด้านบนกันนะครับ เดี๋ยวเคลียร์สถานที่ก่อนพี่น้อง ขาหักไม้ หักไม้กะหลายเนาะครับ เหลือแต่ขาเห็ดก็ได้ นี่ครับพี่น้อง สองจุ่มอยู่ทางนี้ครับ นี่ โอ้ย ใบไม้กะบัง เอาไม้ครับ นี่ครับ พุ้นน่ะ นี่ครับ นี่ครับ อีกจุ่มหนึ่งครับ กลับเอาดอกจุ่มก่อนเนาะพี่น้อง คันบ่เว้าหยังหลายเนาะครับเนาะ กะเก็บให้พี่น้องเบิ่งรัวๆ ไปเลยครับ สาฮอยเก่าเมื่อวานนี้เด้อนี่พี่น้อง มือถอนเอาได้เนาะครับเนาะ เขาบ่แม่นดิน เขาเป็นอะไรอะ เศษใบไม้แห้งแล้วก็ทับถมกันเนาะครับ มันเลยหลวม มันเลยดึงได้ง่าย นี่ครับ ดอกสวยงามๆ เลยครับ มีดกะย้านมีดหักเนาะครับเนาะ เอาเสียมงัดบ่ได้เด้อพี่น้อง เสียมเข้ามาบ่ได้ ป่ามันหก หกแฮง ครับ งามเลยพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ พี่ดอกหนึ่งครับ นี่ครับ พี่ครับ ดอกเห็ด อยู่ในแดนหัว ป่าเนาะครับเนาะ นี่ก็เสาปูนนี่ครับค้ำอยู่ มันนี่ก็หกหกเขายากครับ พี่ครับของเทิงครับโอ้ อยากให้พี่น้องเห็นครับว่า เอาครับ ถือมือเปล่าเอานะครับเนาะ ถอดการ์ดตั้งกล้องออกถือมือเปล่าเอาครับ พี่ครับ สุดยอดไปเลยครับ หมูนี่ก็งามครับพี่น้อง นี่ครับ ครับเก็บเลยเนาะครับเนาะ พี่น้องเก็บบัดนี้ คือ สุดยอดเนาะครับปวกสายน้ำให้ปวกน้ำแกงเนาะครับเนาะปวกเขาดอ มีหลายตื้อครับ นี่ครับ ดอกใหญ่ๆงามๆครับ ถ้าเบิ่งตารุ่นกันเนาะครับเนาะว่าสิได้ไปป่าใหญ่ต่อบ่เนาะครับ ก็อยากไปอยู่ได้พี่น้อง เดี๋ยวรอชม ใหม่นะครับเนาะนี่ครับ นี่ครับมาพอขี่เก่าเขาเหลือดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ย เห็ดปวกขาวครับ ครับอีกสองดอกปวกขาวไงเนาะครับเนาะ ตัวนี้ นี่ครับโอ้ยขายาวๆเลย พี่ นี่ครับดอกหนึ่ง เอ้ยคือปอดแต่เด่นเขาแต่เนาะอีพ่ออีแม่เอ้ย หมูมันอยู่ใส่ นี่ครับ สอง เอ้ยทั้งจูมทั้งบ่จูมบัดนี้
ได้หลายตัว
ห้อยเพิ่นเก็บอยู่พระพูนแจ๋ผู้ ในหม่องนั่นแหละในทางโค้งข้างหลังสุดนะ ในหัว เมียน เมียนครับ
เห็นผู้ใดมาถือกากมาอยู่แถวบ้าน
บ่ทันได้พ่นขี้ดินอยู่นี่ เบิ่งติล่ะ แม่น <laughs> แปลนเบิดล่ะครับ เก็บเห็ดป่าวัดเนาะ <laughs>
บ้านนี่ผมไปเก็บให้โยมไปอยู่
ท่านได้พ่นอยู่พี่น้อง
สองตุใหญ่นั่นแหละ
ผู้ใด
ไอ้แม่ละแล้วสิ ไอ้ปัญญม่วง
เก็บในทางใด
นี่แหละ
เก็บ
มือก้อนหนึ่งนะ
บ่ได้เข้าว่าเห็ดมันบ่ทันได้พ่น เห็ดมันสิพ่นนี่แหละครับ
เฮ็ดคือมันพ่น
มันเพิ่งคืนนี่เห็นว่านี่มันกำลังขึ้นนี่ มันยังมีแต่ดอกจูมอยู่ถ้ามันพ่นอีหลีคือเที่ยวที่แล้วที่ผมมาเนี่ยมีบานเบิดเลย บ่มีจูม มีแต่บาน ดอกยังน้อยๆอยู่เนี่ย ครับถ้าถึกฝนแห้งแต่สิโพไว้ได้ครับ
ใช้เวลาบ่โดนเลย
เมียน เก็บ นี่ครับ บ่ได้หอดไปครับ <laughs> ขาดดอกเห็ดมุนอีก เห็ดจากได้ก็บ่ได้บัดนี้ เห็ดมุนเบิด เก็บเห็ดกันลงพี่ เห็ดไปเก็บเห็ดมาง่วงนอนบัดนี้ก็นอนตัว โอ้ยบ่ทันได้พ่นขี้ดินอยู่พี่น้องเบิ่ง ตีละเบิ่งตีละ นี่ ดอกเพิ่น พอปันกันกับเห็ดปวกไก่น้อย แม่นล่ะครับ จังซี่ล่ะครับ นั่นล่ะครับมันถูกต้องครับ อันดับแรกคือผมต้องเก็บแต่ดอกมันพ่นขึ้นเบิดก่อน อายาจงน้อยก็ตาม ให้แต่ว่ามันพ่นก็เก็บไว้ก่อนครับ เฮาบ่เอาแล้วคนอื่นเขามาพอเขาเอา นี่ครับ พี่น้อง กีหลวงผีเพิ่นมาพอ มาบอกเก็บเห็ด นะครับ อันนี้เห็ดผลแกงของแท้ครับ ดอกน้อย น้อยแห้ง นี่ครับ โอ้หลุดมือขาหักขาหันไปแล้วครับ ครับนี่ดอกเห็ดครับ โอ้ยอยู่ใต้ขอนไม้ไง ตัดมาทางพี่ครับพี่น้อง พี่ นี่ครับ นี่จุ้มครับ วางไว้นี่แหละครับ เดี๋ยวขึ้นไปเอานี่ครับตัวเก็บวางไว้วางหนึ่ง ครับพี่น้อง ออกจากป่าแล้วครับ ทงไฮ่ทงนา เป็นป่าวัดสวนป่า สวนป่าปกติแล้วเนาะครับเนาะ เขามาหาเห็ด หม่องหนึ่งกับมาพ้อหลวงพี่เพิ่นคุยนำเพิ่นเพิ่นเห็นเห็ดเพิ่นให้เก็บ นี่ครับ หมานอยู่ครับพี่น้องนี่ได้เครื่องกระตาอยู่ครับ ครับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะพี่น้องคลิปหน้าเข้ามาพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ